ฝืด มีขางหนึ่งนะครับ ที่ ดึงแล้วรู้สึกว่ามันบอยู่ดึงแข็งอยู่แต่ห่างรถบอยู่นะครับ ต้องดึงแบบแบบดึงแบบแห้งเป็น พิแบบพิเศษอ่ะดึงต้องดึงคักๆอ่ะต้องถึงอยู่นะครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับในคลิปนี้ก็เดี๋ยวมา เปลี่ยนสายเบรกมือกันนะครับ สายเบรก เบรกมือนะครับ ก็คือสายเบรกมือก็คือ อ่าเป็นเส้นแบบนี้นะครับ เวลาเขาถอดออกมาเนี่ยนะครับ อ่า อันนี้อันนี้ของเก่า อันนี้ของเก่านะครับ อันนี้ของใหม่นะครับ เปลี่ยนคู่เลยนะครับ ผม ก็คืออาการของสายเบรกมือเนี่ย มันแข็งนะครับ มันแข็ง นะมันแข็ง มันดึงถ้าเกิดสายมีขาในครั้งหนึ่งเนี่ยที่มันแบบว่า อ่า ที่มันติดที่มันติดแล้วนะครับ มันที่รู้สึกเวลาเขาดึงเบรกมือเนี่ย อ่า ดึงเบรกมือขึ้นมาเนี่ยมันที่แบบบ่นิ่มอ่ะ มันบ่นิ่ม บ่นิ่ม อ่า คือเก่าอ่ะนะ มันมันรู้สึกได้มันบ่นิ่มนะครับ อ่า มันบ่นิ่ม ถ้าเกิดครั้งในครั้งหนึ่งที่มัน ติดแล้วที่มันมีปัญหาแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้มันก็จะมีหมองงอบางนี้นะครับเนี่ย มีหมองงอบางนี้แต่ว่า มันก็ค่อนข้างจะฝืดอะเนาะ ค่อนข้างจะฝืด มีขางหนึ่งนะครับ ที่ ดึงแล้วรู้สึกว่ามันบอยู่ดึงแข็งอยู่แต่ห่างรถบอยู่นะครับ ต้องดึงแบบแบบดึงแบบแห้งเป็น พิแบบพิเศษอ่ะ ดึงต้องดึงคักๆอ่ะต้องถึงอยู่นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาคู่หนึ่งเลยนะ อันนี้เป็น อีซู All New นะครับ อีซู All New อ่า กะเส้นอันนี้เป็นของ เทียบนะครับ อ่า เป็นของเทียบ เส้นคู่หนึ่งกับสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ สี่ร้อยกว่าบาท แม่นว่าถ้าจำบ่ผิดนะครับบ่แพงบ่บ่แพง ขายเบิกมือบ่แพงครับ มาละเส้นละ สองร้อยกว่าบาทเนี่ยมั้งครับ โอเคครับผมใช้ได้นะครับ นี่ นี่อย่างคือกันเบิดนะครับ เบิ่ง เนื้องานเบิ่งหยังก็โอเคครับ สภาพก็ น่าจะใช้ได้อีกโดนน่าสิบ่มีปัญหานะครับ ส่วนมากที่มันติดก็มีสนิมที่มันเข้าไปกินสลิงข้างในนะครับ เนี่ยมันจะเข้าไปกิน มันจะมีด้านในเนี่ยด้านในเนี่ย มันจะเข้าไปสนิมมันจะไปเกาะกับสลิง แต่ว่าอ่าตัวตัวเนี้ยมันจะเป็น เป็นอ่าเป็นสังกะสีเป็นเหล็กอะเนาะ อ่า ถ้าเกิดมันหาแล้วตัวนั้นมันขาดมาล่ะ ที่นี่น้ำมันก็เข้าไปขังไว้ในหันมาครับ ที่นี่มันก็จะเฮ็ดให้สนิมขึ้น แล้วก็ไปเกาะกับเส้นสลิงพวกนี้นะครับ อ่า มันก็สิมาการมีการบาดบาดเกิดขึ้น แล้วก็บาดอันอันเนื้อหุ้มนี่คือเป็นเป็นอ่าเป็นยาง อ่า มันก็สิไป ไปถือกับ ก็คือว่ามันเป็นสนิมอ่ะมันมันก็เลยเฮ็ดให้มันฝืดบ่ให้มันลื่นนะครับ ของไม้มันสิลื่นบางทีเลย อืมลื่นบางทีเลยครับ สามารถมือเดียวเคลียร์เข้าไปก็ไปก็มาได้นะครับ ถ้ามือเดียวเคลียร์เข้าไปก็มาบ่ได้เนี่ยแสดงว่าใส่บ่ได้ครับ ต้องเปลี่ยนทิ้งอย่างเดียวนะครับผม การถอดการหยังก็บ่มีหยังยากครับก็มันก็สิมี คันน็อตเบอร์สิบทั้งหมดครับผม อ่า อันนี้ข้างข้างซ้าย นี่ข้างซ้ายนี่นี่มันจัดอยู่นี่คือข้างซ้ายอ่ามันก็สิมีเนี่ยหูมันก็สิตรง ตรงกันกับอยู่กับซี่กับคัสซี่เลยนะครับ ตัวถ้าเกิดเป็นด้านหน้าเฮากะ มันจะมีตัวล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ ด้านหน้า ก็เอาเป็นว่าคือคือถอดบ่ยากนะครับว่ามีหยังยุ่งยากปานใดนะครับ ส่วน อ่าอ่าเฮาก็การถอดเนี่ยเฮาก็จำเป็นต้อง บ่ต้องม้างเบรกนะครับบ่ต้องม้างเบรกเฮาแค่เอาสายเบรกออกนะครับ เอาต้องม้างเบรกให้เอาสายเบรกออกแล้วก็ เอามาเกี่ยวไว้ อยู่นี่ครับเขาเอิ้น อ่าตัว กำเอียงกำปูป่ะโมโหนะครับ ผมก็เอิ้นบ่เป็นเอิ้นบ่ถึกนะครับ เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ตัวดึงดึงเบรกมือเนี่ยครับ มันเฮ็ดหน้าที่แบบนี้นะครับ อ่า ส่วนตัวล็อกด้านหน้าเขาก็แค่ เลือกคอนโซลออกนะครับ เลือกคอนโซลออกแบบนี้นะครับ นี่ นี่ อันที่สลิงขายสลิงขึ้นมาเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ถ้าเขาเลือกตรงนี้ออกนะครับเขาก็จะเห็นเลยว่าอันไหนเป็นอันไหนนะครับบ่มีหยังยุ่งยากครับผม แค่เบอร์เบอร์สิบแค่เขาค่ายตัวนี้ แต่ว่าเขาอ่านั่นไม่เขา คือว่าเขาจะได้เห็นงานสะดวกสบายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเขาว่าค่ายตัวนี้มันก็สิเฮ็ดงานยากแน่นอนเพราะมันสายเบรกมันสิตึงเนาะถ้าเขาค่ายตัวนี้มันก็สิ ง่ายนะครับ ส่วนตัวล็อกอะเป็นเบอร์สิบสอง สิเป็นเดือยเสียบขึ้นมาจากข้างบนนะครับ เสียบล็อกขึ้นมา เสียบจากด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ ครับผมไม่มีอย่างยากครับผมกะเดี๋ยวผมจะจัดการใส่ก่อนประกอบก่อนนะครับเดี๋ยวมา อ่ามึงว่าสภาพการใส่กันยังจะเป็นแบบใดนะครับผม ครับหลังจากประกอบเรียบร้อยแล้วเนาะอ่าผมเอารถลงจากสามขาเรียบร้อยนะข้างล่างก็คือ อ่าไล่ยึดสายเบรกเรียบร้อยนะครับ ไล่ยึดน็อตเรียบร้อยเหลือแต่ยังมันประกอบอ่าคอนโซลกลางเนาะอ่าคอนโซลกลางผมผมยังไม่ได้ประกอบ ก็คือ ผมก็จะได้ ลองมา test เบื้องตรงนี้นะครับ ว่าเอ้ยเบรกมือเนี่ยมันระยะมันพอดีบอนะครับ ระยะมันพอดีบอเนี่ย อ่า อ่ามันก็จะมีฟรีนิดนึงนะ แต่ว่าก็ต้องตั้งขึ้นอีกนะถ้าถ้าเกิดฟรีเนี่ยเราก็ต้องตั้งอีกเนาะเนี่ย ถือว่าใส่มาได้ เดี๋ยวเรามาตั้งน็อตเบอร์สิบ ตึงเข้าไปอีกหน่อย อย่าอย่าให้มันฟรีแบบนี้นะฟรีแบบนี้ก็เบิ่งแล้วมันเบิ่งแล้วมันก็ยัง เบรกมือห่าง <laughs> เอาต้องตั้งอีกหน่อยเนาะ นะครับก็ บ่มีอย่างไร การเปลี่ยนเบรกมือ การเปลี่ยนสายเบรกมือนะครับ ก็ บ่ได้เรือเบรกนะครับก็แค่ถอดไอ้ ไอ้ฟ้า ปานั่นออกก็คือครับถ้วยเบรกก็คือปาถ้วยเบรกออก นั่นแหละ ปาคอเบรกออกอ่ะตัวดำเบรกอ่ะ ตัวจานเบรกอ่ะนั่นแหละถอดออกนะครับแค่นั้นเองเขาไม่ได้รื้อพวกอ่าพวกผ้าพวกหยังพวกหยังออกนะครับการเปลี่ยนกะ ขันน็อตไปกี่โตครับเบอร์สิบ ตามสายยึดมันนะเนาะ ก็เบิ่งดีๆครับกลางซ้ายข้างขวานี่อยู่ข้างซ้ายข้างขวาถ้าเบิ่งบ่ดีมันสิยึดยึดเบอร์สิบนี่บ่ตรงหูเนาะ ก็เบิ่งตรงนั้นได้ดีนะครับ แค่นั้นเองครับนี่ตัวล็อกมันก็อยู่นี่ครับเบอร์สิบสองนี่ผมคันเรียบร้อย อ่าถ้าเขาคันเอาขันออกมันสิหลุดลงข้างล่างแล้วก็เขาก็เวลาเขาล็อกเขาก็ยัดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน นะครับ อ่าใส่ปัญญาครับผม อืมเบรกมือก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็น สำหรับรถนะครับไว้หามล้อจังหวะที่เฮารถจอด ติดไฟแดงนะครับติดไฟแดงเอ้ยขึ้นเนินอยู่เทิงเนินเอ้ยนะครับ อ่าเวลาเขาจอดติดไฟแดงรถเขาต้องเบรกมือไว้นะครับแล้วเขาแตะเบรกไว้ตลอดมันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่ามันก็เฮ็ดให้เฮาเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ลำบากนะครับถ้าไม่มีเบรกมือนะครับผม ครับผมการใส่เบรกมือก็สรุปไว้ประมาณนี้ครับผม ก็ถึกใจจังใดก็กดยกโป้นะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ กดยกโป้กดติดตามนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ กะผู้ใดนะครับใส่รถใส่ล่านะครับเอ้ยใส่รถอย่างเดียวล่าบ่มีให้ใส่นะครับ <laughs> กะ ติดตามได้แล้วนะครับ อ่าจะมีการเฮ็ด ทุกอาการนะครับทุกอาการทุกอย่างนะครับผมเราสามารถไป อ่า ปรับอ่าเป็นใส่เทคนิคนิดๆหน่อยๆกับรถเฮาได้นะครับผมผมจะพยายามบอกรายละเอียดให้หลายที่สุดนะครับผมผิดผิดพลาดประการใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับเตเตียนแนะนำกันได้นะครับผม ครับผมในคลิปนี้ก็สรุปว่านี่ครับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ